มา กันแล้วเด้อโอเคนะครับมาอยู่กับ Survival ครับเปลี่ยนแวกแนวกันบ้าง แล้วมาอยู่กับไมค์ครับแต่ไม่ใช่ไมค์ครับแต่เป็น Survival ครับ พอที่จะเข้าใจไหมครับอืมนั่นแหละ อืมนั่นแหละเพิ่งกลับมาจากการเข้าค่าย เพิ่งกลับมาจากการเข้าค่ายเลยนะครับสดๆร้อนๆนะฮะ ก็ไปเข้าค่ายมานะสองวันหนึ่งคืนนะที่ผมทำคลิปไปนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ติดตามชมด้วยนะครับ เปลี่ยนแหวกแนวนะวันนี้ทุกทีเป็นไมค์ครับ แต่วันนี้เป็น Survival ครับโอ้ก็เหมือนกันเลยครับโอ้โห <coughs> น้ำลายติดคอ ขอไปครับ <coughs> อืม นี่ฮะเป็นบทบาทที่เรามาอยู่ติดเกาะแล้วมีเรือสำเภามา แล้วก็ไปเลยไปไหนไม่รู้นะครับ เราก็จะต้องเดินไปตามความฝันของเราตกลงเกมนี้เล่นยังไงนะผมไม่รู้ อืม น่าจะวิ่งไม่ได้มั้ง แล้วเกมนี้มันเล่นยังไง ผมก็เพิ่งเคยมาเล่น เรื่องมาเล่นนะ เออแล้วมันเดินยังไงวะ มันเดินไงวะ มันเดินไงครับ พูดแบบสุภาพสุภาพ เดินไงวะ เดินแบบสุภาพเรียบร้อย ของชาวไทยเดินอย่างสุภาพ You are say hungry โอ้ ไม่ เอาแล้วนะครับกลับมากันต่อนะครับตะกี้มีธุระนิดหน่อยนะครับโอ้โห คุณบอกว่าเขาบอกว่าพูดว่าคุณกำลังจะหิว นะครับคุณกำลังจะหิวเราก็ต้องทำใจไว้ก่อน แล้วก็จะมีอะไรแบบนี้นะครับ โอ้ทำไมมันหิวเร็วอะเกมเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ ตัดต้นไม้ก่อน ตัดต้นไม้ก่อนเดี๋ยวเยอะๆเดี๋ยวผมจะเป็นแบ่งเป็น part เลยนะฮะอย่างเช่น ไม้ครับ แล้วอีกอย่างก็ไม้ครับแล้วก็ survival ครับผมจะแบ่งเป็น part เลยนะฮะผลัดกันเล่นนะฮะ ผลัดกันเล่นผลัดกันเล่น ผมยังไม่รู้วิธีตัดต่อเลยผมกากนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ ผมกากเองนะครับคือผมไม่รู้วิธีตัดต่อคลิปเลยทำ intro ก็ไม่เป็น แต่เราก็อยากจะ cast แบบนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะไม่มีใครว่าอยู่แล้ว เก็บก่อนครับ อืม ต้องไป ตัดต้นไม้อีกฝั่งหนึ่งไหมถาม เราจะสร้างมาตรงไหนดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะเอาอย่างนี้ดีกว่า ครับของก่อนเลยอย่างแรก อือฮึ แล้วก็ลากนี้มาใช่ไหม มันทำเหมือน Minecraft อะ แล้วก็เฮ้ยนี่มันวัวนี่ตำนานนี่ ต้องไปแล้ว ต้องไปฆ่าวัวสักหน่อย แต่เราต้องมีอันนี้ก่อนนะฮะ crafting table ถ้าเราไม่มีแล้วก็ จะ craft ของไม่ได้ โอ้ตรงนี้ดีกว่า มึงเราไม่จะฆ่า โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ทำไมมันกระตุกมันไม่ได้กระตุกครับแต่ว่ามันเดินขึ้นยากมาก เขาบอกว่า slow down you are please slow down แปลว่าอะไรครับ เออปินเวลาแล้ว โอ้โหทำไมมันตัดยากจัง ตัวนี้ก่อนนะเอ้ยเราจะไม่ต้องเราไม่ต้องใช้แล้วเราใช้แต่อันนี้วางเป็นสี่อันเรียงกันเราจะได้ crafting table มานะครับเป็นแบบนี้นะครับ ขอดูพื้นที่สร้างบ้านสวยๆนะ โอ้ก็เอาอันนี้ก็มาแบบนี้ มาแบบนี้ ชึบ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ ก็ปึ๊บปึ๊บ ก็จะได้มีดดาบสปาร์ตามาแล้วโอ้โหวัวก็เยอะด้วยนะ <laughs> ตอนนี้ครับข้าพเจ้าเริ่มรู้แล้วต้องมาฆ่าสัตว์กันหน่อย <laughs> อุ้ย ทำไมมันฆ่าเราได้ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้ยไม่ละบ้า เดี๋ยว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 โอ้ยทางตันทางตัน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 โถยเกือบตายเลยผำเท้า พี่บาว จะบะ อ้า อ้าเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อตะกี้ค้าง มันไปยังอ่ะมันไปยังอ่ะ อู้หู โอ้ย ไปไป ไป เฮ้ย จะฆ่าให้ตายเลยฉันจะต้องฆ่าแกก่อนไม่ได้แกจะหนีฉันไปไม่ได้ ฉันจะฆ่าแก ว้าว เฮ้ย เอาไม่ดรอปเนื้อมาเหรอ ต้องรอให้มันตายโอ้โหซักศพลอยน้ำครับพัมเพลา เฮ้ เดโดโดโดแต่คำซ้ำชินแรปโอ้ไม่นะเราต้องออกเราตายแน่คือเราเป็นแบบนี้ครับ เราจะเป็นคน แย่มากเลยที่เรา เอะ เอะเอะ ไม่เห็นไม่ถึงไม่ต้องไม่ตัด ตัด ก็ฝนตกเหมือนกัน ตัด ตัดต้นไม้ทำลายป่า แต่เพื่อชีวิตเพื่อเกมของคุณ อืมตัดไปเรื่อยๆนะยังชิวๆสบายอยู่ เกมนี้ผมเคยเล่นแล้วนะมีอัปเดตมาเยอะจริงๆไม่อยากจะเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อมันมีปืน อืม มีปืนมีหน้าไม้มีธนูอะไรไม่ต้องต่อนะ แต่ว่าจะตัดต้นไม้ที่ตัดต้นไม้ โอ้ ที่ตะกี้ก็ยังมาตกอีก ตรงนี้ถูกฆ่าได้ครับต้องใช้ชีวิต ครับกินฟู้ดไง กินฟู้ดไงอะ อ๋อแบบนี้ ใจดิ นะก็ ก็พวก crafting table อะไรแบบนี้เลย เออโอ้โหตรงนี้ฮะระวังตัวด้วยนะฮะขอเข้าไปนะ เอ้ยเดี๋ยวยังไม่มีนี่เลย ยังไม่มีเลยก็คือไม้ ถ้าเกิดไม่มีไม้แล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้ทุกอย่าง อืมทำไงนะทำแบบนี้ใช่ไหม อือฮะอือฮะอือฮะ อือฮะเสร็จแล้ว นำไป อุ้ยตัดเล็กเนี่ย ตัดเล็กเนี่ย โนลองว่า อือฮะ ไม่ได้ไม่ได้ ขอทำที่คุณดี โอเคไม่คือละมีหมาป่านะฮะก็ คุณตั้งตรงนี้นะฮะ หมาป่า ผีนะมีผี อย่าพึ่งดิน้องนะฮะแล้วจะมาต่อ part หน้านะครับ จนภัยตอนกลางคืนนะฮะแต่ part นี้จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย see you again.